แพรวาต้มก๋วยจั๊บหม้อใหญ่พี่น้อง
จับกระดูกหมู
ต้มก๋วยจั๊บกระดูกหมู หม้อบักใหญ่หนึ่ง
กันนะจ๊ะพี่น้อง
ตุนหมูไว้จะมื้อเช้าพุ่นเด้
ค่ะ ตาหน่อย ตาหน่อยเฮ็ดเวียกบ่แล้วจักเทื่อ
มา นี่นี่กินอันนี้บ่
กิน เดี๋ยวแม่ป้อน
ก๋วยจั๊บญวนบ่ เอาไปถิ่ม เออ เอาไปถิ่ม เอ้ย คือมาถิ่มนี้ พ่อบอกว่าจั่งใดบ่ให้ถิ่มนี่ หึ เจ้ามาถิ่มนี่ ต้องย่างเอาไปถิ่มหม่องเขาให้ถิ่ม ต้องเอาไปถิ่มหม่องเขาเอาไปถิ่ม กิน ฮู้จักกิน เอาไปถิ่ม ไป ย่างเอาไปถิ่ม บ่แม่นถิ่มนี่ หัวโน่เลย พี่กี้ย่างส้นนั่นพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
หนูกินเส้นไหม
ไปกินเส้นไป ไปกินเส้นกับแม่ไป ไป ไปลูกไป ไป ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เล่นคนเดียวเลย ตัวเล็กของพ่อเนี่ย ไหน พ่อดูหัวดิ ชนตรงไหน โอ้ย ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ไป ไปกินเส้นกับแม่นะ ไห้เพิ่งเซาพี่น้อง ส้นรถ ไป ไป
หาแม่จ๋าเลย
เออ ตก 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 มา เร็ว ไป ลงมา ลงมา ไป เดินไปหาแม่ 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 เออ จะกว้างครับ
มาค่ะ ขึ้นมาค่ะ จ้า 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 ป้าป้านานานะคะ จ้า
จ้าลูก จ้า
กันค่ะ จ้า จ้า สวยๆ สวัสดีด้วยจ้า พี่น้อง
อย่าทำ
จ้า มันบอก แม่เป่าให้
ซักก่อน ซักก่อน
พ่อตักเอาเด้อพ่อ
เออ จักก่อนจักก่อน เสร็จน้อยๆ ป้อนอีหลาน้ำ เอาเห็นบ่ ปวดนะ กระดูกใหญ่ๆ แต่ว่าตุ๋นไว้เปียๆ เฮ็ดของไปส่งพึ่งแล้ว
จ้ะ
ไปหน่อยเมีย
จะหน่อยเมียเราสิกินบ่
กินอยู่ ปวดอุ้ยกระดูกแม่ อีพ่ออีแม่ กระดูกเล้งเด้นี่เฒ่า
แม่น
แม่นบ่
ก็ข่อยซื้อกระดูกเล้งมาใส่
อุ้ย จงไว้ต้มเล้งบ่ข้อยสิต้มให้ อุ้ยเอาน้ำซุปนี่ให้เน่ๆกินกับข้าวก็ได้เด้นี่ มันจะเล้งข้อยมักแหนกระดูกเด้อ คนน่ะ
ใส่อันบักนาวแซ่บ
ใส่บักนาวมันหอมต่อ กินกินลูกกิน ตักกิน
อร่อย มาจ้ะพี่น้อง
เอาปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง
เน่ๆก็กินได้เพราะว่าไปเฮ็ด แซ่บๆ ฮ้อนบ่ อิหยังโอ้ เอาสิเลยบ่ลูก
สั้นละ นั่งลูก
พ่อบ่มีหม่องนั่งเลย
นั่งเลย เดี๋ยวคุยกับลุง ปู
เราย่างมาตอนไหนเขาก็ไม่เห็น
แล้วก็ย่างรับเจ้าขี่จักรยานบ่
ถ้าหนาวๆวังมื้อวานมื้อก่อนนี่ต้มคือสิแซ่บเนาะ มื้อนี้มันเริ่มร้อนแล้ว
หนูหนู หนู เฮ็ดมัน เออเจ็บ เออมันเจ็บเจ็บทิ้งนะ เก็บทิ้งลงเดี๋ยวพ่อล้างบ้าน แม่เปิดน้ำใส่ในห้องน้ำหรอ
ใส่เบิดแล้ว
ใส่หมดใส่หมดแล้ว
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้ว เหลือแต่ล้างอันนั้นบ่ทันได้ล้าง
ล้างยัง แนวย่าง แนวย่างบ่เดี๋ยวก็จัดการเอง
นอกนั้น
เจ้าล้างบ่ได้ดอก
นอกนั้นข้อยเฮ็ดเบิดแล้ว ข้าวข้อยก็หุงแล้ว
ฝีมือบ่ถึงล้างบ่ได้ดอก เดี๋ยวพัง เจ้าเอาถ่านออกหมดแล้วบ่
บ่ทันได้เฮ็ดหยังตอนหลัง
โอเค ใส่มือนี่นะหยุมเอาเลย บีบบักนาวใส่พี่น้องมันแซ่บ มักส้มมักหวานกับปรุงเอา
นี่ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แพ้ เรียกกันแล้วแพ้ก็อาบน้ำสระผมให้ลูก อย่าเลอะลูกเลอะเลอะหนูได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
ทำดีๆอุ้ย ดีๆ อุ้ย เอา ผมลงข้างล่างเลยเดี๋ยวตะหน่อยล้างบ้านครับ ต้องล้างสุด บ่ล้างบ่ได้เพราะว่านี่ ย่างเล่นนั่งเล่นนะ
หลังจากเราเฮ็ดเวียกเสร็จแล้วเราก็ต้องล้าง ทำความสะอาดบ้าน
บ่แม่นทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดครัว
บ้านคือเก่า เมื่อยบ่
เมียขี่รถ
ลูกข้อยซดน้ำ
เอาน้ำใส่เพิ่นอีกเสีย เอาเส้นมาใส่อีก
ต้องแม่เอาน้ำใส่ให้
อู้อร่อยไหม อร่อย อร่อยฮ้อนบ่เรา
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮอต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  แซ่บ
ซื้อเขากินได้หน่อยบ่
อืม
ดูหมูเปื่อยครับ
เบียร์ครับ อืม บักนาวบ้านไหนวะคือสมจะ บักนาว ร้านไหน ผมครับผมนะ
แม่พ่อ
จ้า อร่อยไหม กินเลย
ยิ้ม
กินไม่อยู่
ที่มูได้ออกมาเดี๋ยวแม่พาเขาไป
ฉัน
ช้อน
ช้อนละ
ไม่แบ่งให้ลมก๋วยจั๊บด้วยกัน
ไอ
ร้อย
อร่อย แซ่บ
อุ้ย ทำไมทำงั้นอ่ะ
ไอ
อร่อย
ร้อย
ฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกเลยบอกป้าป้านั่นน่ะ
ไอ
ไปบ้านแล้วจะ เที่ยงเคืองบ่เฮ้ย ประมาณเที่ยงเคือง แพ็คของแล้วตอนกลับเป็นหน้าที่ของตาหน่อย
อร่อย
ก็สิกินไม่กินมาสายดีเพราะว่าตาหน่อยไป ร้อยเอ็ดมา ขี่มอไซค์อุ้ยอุ้ย
เอาอร่อยจังเลยคือเอ็ด
หน่อยไปซื้อเส้นก็ไปซื้อใส่ ไปเวลานี้พอดีแม่
เจ้าถามแล้วบ่ เจ้าบ่ทันได้ปิดบ่
กำลังล้าง ธรรมดาเราเปิดไปเหมือนมือเหมือนคืนหนึ่ง เหมือนมือ เหมือนมือเลยนะ
บ่มีคนเบิ่งเหรอ
พอลืมไป3ล้าน บักหมอนั่น ว่ามันขายจักบาท
ใครยัง มันเสร็จ
เออ200 480บ่
จิกอ่ะ
อืม อะไรไหม
กา
อืม
จิ มาแต่
ไล่ไล่
ให้พ่อดมผมมึงดูให้พ่อดมผมมึงดู
อืมหอม
ผมยาวเขาต้อง มันสาให้ลูกแล้วเนี่ยเป็นคนสาผมง่าย เอาน้ำโพเลย เด็กน้อยทั้งคนโพบ่ได้เด้พี่น้อง นี่เป็นคนอาบน้ำสระผมง่ายแต่ใด
กินเขาเองเริ่มได้แล้ว ยกสุด
P
ยกสุดเลย
I L L up up 9 up
รูปอะไรนั่นนี่อะไรตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
แมว แมว
แมวเออ นี่รูปอะไรนี่
ไก่
ไก่ หูเบิด
อันนี้รูปอะไรนี่นี่
ยิ้ม
เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> เยี่ยม
ฟัน
เก่งมาก ร้องเพลงก็ได้
ลองน้ำเพลงแหมพี่น้อง
ขี่ไก่โปโป เขาเรียนปขี่ไก่โป ได้จะโป
ช่วย อหย่าง หน้าตาว่าจันช่วยเพิ่นเหรอ
เออช่วย
เพิ่นก็เฮ็ดนำเขาเด้พี่น้อง
จะมาได้จะคำลงท้าย
ได้แต่คำลงท้าย
ขี่ไก่โปนะ
เอาลองขี่ไก่โปดู
ป
หนูเรียนปขี่ไก่ หนูเรียนปขี่ไก่
มื้อน่ะเฮ็ดจ๋า
แม่
กินลูกกิน กิน
จ้า
มือหนาพ่อมึงตากแดดอะ
จ้า จ้า
แสบบ่
เสียบ
ว่าอยู่
แม่
จ้า จ้าจ้า
พ่อ
จ้า
เมื่อกี้แข่งกันกับรถบัส
พ่อ
จ้าลูกแม่
รถบัสแล่นยางแห้งว่ะ
พ่อ
จ้า จ้า
เอาเป็นบ้าวายลูกเอา
จ้า ลูกสอน
แม่
จ้า นี่
แม่
นี่ จ้านี่ไหม
เมื่อกี้ขี่รถแข่งกับรถบัสไหม รถบัสแม่ง มันดูด โคตรดูดเลย
มันโต
หาแข่งกัน
เออ
มันดูดเจ้าเข้าไปเด้
เอาว่าเอ้า มึงกันหน้าวะมึงสิแล่นได้เท่าใดวะ
บ่ถ้ามันบ่มีถ้ามันบ่หนักมันแล่นเร็วอีหลีแหละ
เออมันแล่นมันหยอก คอยไปแล่นไปร้อย มอไซค์แล้วพี่น้อง จะขวางกับขี่เล่นจะขวางนั่นแหละ
โอ้ ค่อยๆสด
พ่อ
จ้า ไม่ใช่ ไปพุทธ
มากินน้ำมา
โอ้ย ไปล่างเอ้ยเดี๋ยวพอไปล่างบ้าน แม่มึงก็กินมาเหมือน จับเจ๋ย
ยาเสียด
ปิ้ว อ้าปิ้ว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 
ไปก่อนพี่น้อง
ป้า
เดี๋ยวเพชร
ฝา
นี่ ฝาเปิดฝา
เปิดฝา
เดี๋ยวแพ้นี่เข้าไปเรียนในบ้านกับใหญ่ก่อนจากเขา สวัสดีจ้า